สวัสดีครับ พี่น้องเมืองเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดลำปาง อำเภอเวียงป่าเป้า อำเภอแม่สรวย อำเภอแม่จัน นะครับ ถ้าสนใจ อบรมแพทย์แผนไทยเพิ่มเติมที่คนที่มีพื้นฐานอยู่แล้ว ถ้าสนใจมาอบรมเพิ่มเติม หนึ่งวันนะครับ เป็นการกล้าลงทะเบียน ห้าร้อย บาท จะสอนการแก้อาการทั้งหมด สามสิบ อาการฮือกับพี่น้องทุกคนที่จะได้เอามาพัฒนาทักษะที่การนวดไทยของเฮาได้ที่สู่ประชาคมอาเซียนที่การหันหน้าขึ้นหันหน้าลง จะบ่ได้เก็บนิ้วมืออายบรรพตอาจารย์บรรพตจะเป็นคนที่แนะแนวมือที่ถูกต้องบ่ต้องมาเจ็บหัวไหล่บางคนเจ็บข้อมือปวดข้อมือที่อายบรรพตได้ลงพื้นที่ไป ที่จังหวัดลำปางน่าหันใจที่พี่น้องหมอนวดของเฮาที่ไปเฮียนมาก็บางครั้งก็ได้มั่งบ่ได้มั่งก็น่าอินดูเนาะอยากให้ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นที่จะได้เพิ่มค่ารายได้เซฟค่าใช้จ่ายมาหาอายบรรพตอายบรรพตจะฮือความหู้ที่การแก้อาการวางมือขึ้นวางมือลง แล้วอายบรรพตก็ได้เป็นครูวิเศษอยู่ที่โรงเรียนมหาบุญนะครับ ที่ที่โรงเรียนมหาบุญด้วยนะครับ แล้วถ้าคนไหนที่มีคัดซาที่ใบประกาศนียบัตรที่ชั่วโมงบ่ครบที่ถึงร้อยห้าสิบชั่วโมง ถ้าสนใจก็มาอู้กันนอกรอบก็ได้นะครับ ที่จะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ก็ขอยินดีพ่อแม่พี่น้องที่คนเมืองเหนือทุกท่านครับ สวัสดีครับ